สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม มาพบกับแนวทางหวยฮานอยครับผม งวดประจำวันที่สามสิบ เดือนสามปีหกเจ็ดนะครับผม เมื่อวานนี้นะครับผม เมื่อวานนี้สาม นอยนะครับผมฮานอยสุด ฮานอยสุดรวมหรือว่าเด่นตัวเดียวนะผมให้เก้านะ ผมให้แค่สามนอยนะครับนะเป็นฮานอยพิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี ผมให้เก้านะมาทุกนอยเลย หวยฮานอยเข้าดี หวยลาวไม่เข้าเลยครับผม หวยลาวไม่เข้านะครับนะเข้าแต่ฮานอย ฮานอยพิเศษนะครับผมห้าหนึ่งศูนย์แปดเก้านะ เก้ามาเจาะแปดเก้าเป็นตัวกัน แปดเก้าเก้าแปดเป็นตัวกันนะ หวยฮานอยปกติแปดหกเก้าสามหนึ่ง นะหกเก้าเก้าหกนะเป็นตัวเน้นออกตัวเดิม <laughs> ออกเลขตัวเดิมนะ อ่ะก็ สองรอบแล้ว หวยฮานอย วี ไอ พี เจ็ดเก้าสามแล้วก็เก้าหกเก้าสามนะ เป็นตัวเน้นด้วยนะนะครับผมนะ เป็นตัวเน้นด้วยเก้าสามนะตรงๆเลย แล้วก็ได้หกเก้าด้วยหกเก้าเก้าหกนะบนล่างเลยครับผม นะสามฮานอยผมนะให้เก้านะมาหมดเลย สำหรับฮานอยสุดแยกก็ ฮานอยสุดแยกก็เข้าเหมือนกันนะครับนะเข้า เข้าสามนอยนะอ่า ฮานอยสุดแยกก็เข้านะ ฮานอยพิเศษห้าหนึ่งศูนย์แปดเก้านะครับผมผมให้หนึ่งกับเก้าฟันเก้านะ ฟันเก้าเจาะเก้าแปดแปดเก้านะ อันนี้ฮานอยสุดแยกนะครับผม หนึ่งศูนย์นะไม่มีโอ้โหเสียดายจริงๆนะให้หนึ่งกับเก้านะหนึ่งมา เก้าก็มา หวยฮานอยปกติผมให้หนึ่งกับเก้าฟันเก้านะครับออกมาหกเก้าอ่าออกตัวเดิม ผมไม่ได้จับตัวเดิมนะผมเอาหนึ่งหกแล้วไปเอาหนึ่งแปดนะผมไม่คิดว่าจะออกตัวเดิม เออเสียดายจริงๆเสียดายเสียดาย สามหนึ่งได้อยู่ครับผมเป็นตัวเน้นด้วยนะ หนึ่งสามสามหนึ่ง อ่ะผมให้หนึ่งกับเก้าเนาะหนึ่งมาสามก็ หนึ่งมาเก้าก็มาครับผมเจาะเข้าเป็นตัวเน้น สามหนึ่งหนึ่งสาม หวยฮานอย วี ไอ พี เจ็ดเก้าสามเก้าหก ผมให้หนึ่งกับเก้าฟันเก้า อ่ะฟันถูกนะครับผมเก้าหกเป็นตัวกัน เป็นตัวกันนะครับผม นะตรงๆเลย อ่า เก้าสามนะครับผมไม่มีมีแต่เก้าสอง นะมีเก้าสองออกมาเก้าสาม เก้าสอง เก้าสี่ เสียดายเนาะ <laughs> เกือบเข้าบนล่างแล้ว มาตามกันต่อนะครับผม มาตามกันต่อ ก็มาเริ่มจากฮานอยสุดรวมครับผมรวมนี่ผมให้แค่สามนอยนะ ผมให้แค่สามนอยแล้วก็ให้แค่ตัวเดียวนะครับนะ ผมไม่ผมไม่ได้ให้สี่นอยแล้วก็ไม่ ไม่วางเด่นหลายตัวครับผม ผมให้แค่ตัวเดียว หวยฮานอยครับผม อ่ะสามนอยนะพิเศษ ปกติ แล้วก็ วี ไอ พี ตัวเดียวครับผม ตัวเดียวเลยวันนี้ วันนี้ผมให้เจ็ดนะครับ ผมให้เจ็ดนะ วันที่วันที่สามสิบ ผมให้เจ็ดนะ เจ็ดนะครับผมก็จะมีเจ็ด อ่ะเจ็ดห้าครับผม เจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่ง สามฮานอยให้เจ็ด ตัวเน้นนะครับผม ตัวเน้นก็จะมีเจ็ดห้าครับผมเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดสามนะครับผม ก็จะ ก็จบไปแล้วครับผมต่อไปก็จะเป็นแยกหน่อยนะครับผม ต่อไปแยกหน่อยให้นะครับผม สำหรับแยกหน่อยนะก็จะมีทั้งหมดสี่ฮานอยครับผมเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี มาเริ่มจากหน่อยแรกครับผมฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยเฉพาะกิจเมื่อวานนี้หลุดนะครับผม นะเมื่อวานนี้หลุดนะครับผมวันนี้ขอให้มี วันนี้ขอให้มีครับผมห้ากับหก หน่อยแรกหน่อยกิจห้ากับหกนะครับห้าหนึ่งครับผม ห้าศูนย์ ห้าสอง หกหนึ่งหกศูนย์แล้วก็หกสอง ห้าสาม หกสาม ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าเก้าครับผม วันที่สามสิบเดือนสามหกเจ็ด ตัวฟันนะครับทุกคนเป็นเลขห้านะ เป็นเลขห้านะครับผมห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าสองแล้วก็หกหนึ่งครับผม อ่ะหกศูนย์ด้วย ห้าหนึ่งห้า ศูนย์ห้าสองหกหนึ่งหกศูนย์ครับผมอ่ะโอเคก็ เรียบร้อย เรียบร้อยจบไปแล้วต่อไป อ่ะต่อไปเป็นฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับผมเด่น เด่นเด่นเด่นสามกับศูนย์นะ สามกับศูนย์นะครับผมสามเจ็ด สามห้า สามหก ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์หก ตัวกันนะครับผมสามสอง สามสองศูนย์สอง สามหนึ่งแล้วก็สามเก้าครับผม ฟันสาม ฟันสาม ฟันสามนะสามเจ็ดสามห้าสามหกแล้วก็ ศูนย์เจ็ดนะครับผม โอเคครับผมก็จบไปแล้ว พิเศษจบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นปกติครับผม เด่นนะครับผม เจ็ดนะครับผมเจ็ดกับเก้านะ เจ็ดกับเก้านะครับเจ็ดห้าครับผม เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เก้าห้าเก้าสองเก้าสี่ กันไว้ด้วยครับผม เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง เจ็ดหกครับผมแล้วก็ เก้าหกนี่ออกไปแล้ว คงไม่ออกเก้าหกสามงวดติดนะ เอาเก้าสามดีกว่า คงไม่มานะเก้าหกสามงวดติดนะ ตัวฟันนะครับเป็นเลขเจ็ดครับผม ตัวเน้นก็จะมีเจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดสี่ แล้วก็เก้าห้าครับผม เจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดสี่เก้า เก้าห้านะครับผมอ่ะก็เรียบร้อย โอเคครับผมฮานอยปกตินะครับก็ จบลงไปแล้วครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นหวยฮานอย เอ่อ วี ไอ พี ครับผม วี ไอ พี ก็เจ็ดกับเก้านะครับผม เจ็ดกับเก้านะครับเจ็ดห้าครับผม เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ อ่ะเก้าห้าเก้าสี่ เก้าศูนย์ ตัวกันนะครับผมเจ็ดแปด เก้าแปด เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดหกนะครับผม ตัวฟานเป็นเลขเจ็ดนะครับผม อ่ะหมดละ <laughs> ตัวเน้นก็จะมีเจ็ดห้าครับผมเจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เก้าห้าครับผม เก้าสี่ อ่ะโอเคครับผมก็จบไปแล้วครับผมสำหรับแนวทางหวยฮานอย วันนี้ครับผมวันที่สามสิบนะครับแล้วก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ